ถ้าพวกมึงกำลังจะต้องสอบภายในพรุ่งนี้อีก สอง วันหรืออีก สาม วัน วันนี้กูจะมาบอกวิธีการติวที่ทำให้พวกมึงเนี่ยคะแนน up สูงที่สุดทำตามนี้เลยนะเพราะขอแนะนำตัวนิดนึงสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Mister Phoops Channel นะครับ ผมภูผาผมจบจาก University of Cambridge สาขา เอ ไอ Engineering นะครับ กูเป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษ พัฒนาตัวเองจนว่ากูสอบ IELTS ได้ แปด นะครับ ไม่ใช่เพราะกูเก่งอังกฤษแต่ด้วยวิชาต่างๆที่กูสะสมมาทั้งหมดในการสอบ สิบสี่ ครั้งถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียน IELTS กูนะ add line ทักมาเลยลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างนะจ๊ะ skill ละเก้าร้อยเก้าสิบเท่านั้น ตอนนี้มีเลขมปลายออกมาแล้วนะ ทักมาได้เลย โอเค วิธีการติว ถ้ามึงมีสอบพรุ่งนี้ในอีก สอง วันหรือ สาม วัน มึงต้องติวยังไงให้มึงได้คะแนนเยอะที่สุดนะ คืองี้เลย มึงรู้แล้วมึงต้องสอบ ถูกไหมมีอยู่ step สั้นๆเลย สอง step หนึ่ง มึงจะต้องเอาโน้ต โน้ตนะ ที่มึงจด ที่มึงจดมาเมื่อก่อนเนี่ย มาอ่านนะ โน้ตสรุปว่า เออ เนื้อหา เช่น มึงเรียนฟิสิกส์มาเรื่องโมเมนตัม มึงจะต้องมีโน้ตสรุปอยู่แล้วว่า เออ โมเมนตัมแม่งเป็นยังไงวะ ด้วยลายมือของตัวมึงเอง ถูกไหมเอาโน้ตที่จดมามาอ่าน ทุกอัน go through ทุกอันอย่างเข้าใจ เอ้ย อันนี้ อันนี้โอ้อันนี้ อันนี้ อันนี้ หลายคนบอก เฮ้ย กูไม่มีโน้ต ไม่มีโน้ตไม่เป็นไร มึงไปขอยืมเพื่อนก่อน เพราะมึงมีสอบไปสองสามวันนะ แต่ถ้ามึงมีสอบครั้งหน้า ถ้ามึงบอกว่ามึงอยู่ม สี่ ม ห้า มึงจะต้องสอบนะ มึง มึงรู้แล้วว่าพอมึงขึ้นมหกมึงต้องจดโน้ตนะไอ้เหี้ย มึงไม่จดโน้ตเนี่ย มึงไม่มีทางเก่ง มึงไม่มีทางชนะคนอื่นหรอกนะ มึงต้องจดโน้ตนะ แล้วเอาโน้ตของตัวเองมาอ่านนะ เพราะฉะนั้นม หกทุกคนอะถ้ามึงมีโน้ตจดมานะ ไม่ว่าจะเป็นจดในห้องหรือจดที่อะไรก็ตาม มึงเอามาอ่านอย่างเข้าใจ go through หนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง โอเคเนาะ มึงไม่มีเวลาเยอะ มึง go through หนึ่งครั้ง ให้มึงพอจำเนื้อหาได้ โอเคไหมนะ ถ้ามึงบอกอันไหนเข้าใจแล้ว มึงก็ไปเร็วๆ แต่มึงต้องต้องครั้งหนึ่งอ่ะ มึงต้อง go through สักครั้งหนึ่งนะ step ที่สองมึงต้องทำไง มึงต้องเอาโจทย์นะ ข้อสอบเก่าเนี่ย ข้อสอบเก่ามาเปิดดู กูเน้นย้ำว่าเปิดดูไม่ได้ทำนะ มึงเอามาเลยนี่คือโต๊ะนะ โต๊ะนักเรียนของมึงนะ มุมสูง มึงเอามาเลยทางซ้ายเนี่ย คือโจทย์ โจทย์ข้อสอบเก่าตัวโจทย์เก่าออกมา ถ้าเป็นกูกูจะปริ้นออกมานะ กูจะปริ้นออกมาเลยปึ๊บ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 โจทย์ไม่ว่าจะเป็นโจทย์เลขโจทย์คณิต โจทย์ฟิสิกส์โจทย์เหี้ยอะไรก็ตาม มึงเอาออกมาตั้ง เสร็จแล้วทางขวาของมึงเนี่ยนะ เป็นเฉลยเว้ยนะ ถ้ามึงหาเฉลยแบบมีวิธีทำด้วยจะดีมาก แต่ถ้ามึงไม่มี มึงก็ต้องไปหาให้มันมี มันมีอยู่แล้ว มึง search ไปในเน็ตไอ้แค่แม่งมีอยู่แล้วนะ หรือ หรือมึงจะไปหาที่ไหนก็ได้ เป็นเฉลยเนาะของไอ้โจทย์เหี้ยนี่ โอเค แล้วมึงก็เปิดดู เปิดดู เปิดดู มึงไม่ต้องทำ เน้นย้ำอีกครั้ง มึงไม่ต้องทำ มึงมีเวลาน้อย มีเวลาอ่ะ มึงสอบพรุ่งนี้ มึงสอบในอีกสองวัน มีเวลาแค่กี่ชั่วโมงอ่ะ อาจจะมีเวลาติวอีกจริงๆเต็มที่เลยนะ ยี่สิบ ชั่วโมง ถูกไหมมึงเปิดดูเนี่ย ดูว่าข้อนี้ทำยังไงนะ มึงอ่านโจทย์ปุ๊บ มึงอ่านเฉลยเลยทำยังไงวะ อ๋อ เข้าใจแบบนี้ ต่อ ต่อ ทำงี้ต่อทำไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อ่านโจทย์ก่อน ดูเฉลย แล้วคิดตามว่าเออทำยังไง เข้าใจแล้ว โอเค ไปต่อ เข้าใจแล้ว โอเค ไปต่อ โอเคไหมโอเคไหมโอเค ถ้ามึงทำแบบเนี้ย เนี้ยทำแบบเนี้ย ยิ่งวิชาเลขเนี่ยยิ่งดี วิชาฟิสิกส์ วิชา bio วิชาที่อะไรก็ได้เหมือนกันนะ ถ้ามึงบอกว่าเฮ้ย กูสอบภาษาอังกฤษสอบสอบภาษาอังกฤษก็ได้เหมือนกันนะ มึงก็ต้องเข้าใจว่าทำไมมันถึงตอบข้อนี้วะทำไมมันถึงต้องเขียนอย่างนี้วะ นะทำแบบนี้ได้ทุกวิชา นะ เปิดโจทย์ เปิดเฉลย เปิดโจทย์ เปิดเฉลย มันจะเร็วมากนะ แล้วพอมึงเข้าไปสอบจริงๆอ่ะ มึงจะรู้ว่า เอ้ย ข้อนี้แม่งกูเคยเห็นในเฉลยแบบนี้นี่หว่าปึ๊บ ข้อนี้เคยเห็นในเฉลยอย่างนี้นี่หว่า เฮ้ย ข้อนี้เคยเห็นในเฉลยนี่หว่า เออ แต่มึงเน้นย้ำอีกครั้งนะ มึงเปิดแล้วมึงต้องเข้าใจ ถ้ามึงไม่เข้าใจมึงจะไม่ได้ที่อะไร มึงดูเฉลยแล้วมึงเข้าใจว่า เอ้ย มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อ มันต้องจำว่าอย่างนี้นี่เอง นะ อันไหนที่แบบอย่าไปจำคำตอบเพราะจำคำตอบไม่ได้ มึงต้องจำวิธีทำโอเค โอเค เพราะฉะนั้นถ้ามึงเวลาอีกสองวัน หรือพรุ่งนี้จะสอบหรืออีกสามวันนะ มึงทำตามนี้เลย มึงไปอ่านนี้ก่อน พอมึงไปอ่านเสร็จปุ๊บ มึงทำข้อสอบเก่า go through go through ให้ได้มากที่สุด ให้ได้มากที่สุด กูเน้นย้ำนะ ให้ได้มากที่สุด โอเคไหมพอมึงทำงี้ปุ๊บ มึงเข้าไปสอบ คะแนนมึงจะเพิ่มขึ้นมาเลย อยากเห็นได้ชัด นะทำตามที่กูบอก โอเค โอเค ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้อย่าลืมส่งให้เพื่อนด้วยนะ พวกมึงจะสอบกันแล้วนะ สู้ๆ กูเป็นกำลังใจพวกมึงนะ ในอีก สองสาม วันนี้ ทำเต็มที่ กูรู้พวกมึงทำได้ อย่าลืมกดติดตามกูด้วย ไปละ เจอกัน